ครับ สวัสดีตอนเช้าครับ ครับ ตอนนี้ออกมานาครับ มานาที่ใกล้บ้านนะครับ ออกมาดูธรรมชาตินะครับ ดู ตะวันกำลังขึ้นนะครับตะวันกำลังขึ้นเลย วันนี้ว่าจะมาตัดกิ่งไม้ไผ่ครับกิ่งไม้ไผ่ ดูครับนี่ต้นไม้ต้นไม้ พ่อเขาปลูกไว้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กครับโตตอนนี้ก็โตแล้ว ต้นยางนาครับต้นยางนา ต้นยางนาหลายต้นนะครับ พ่อก็ปลูกไว้ ครับ ต้นใหญ่นะครับ เมื่อก่อนมา ต้นเล็กๆตอนนี้ใหญ่แล้ว ธรรมชาติตอนเช้าครับ ที่นาครับ อันนี้ฝั่งโน้นก็ เป็นป่ายางครับป่ายาง ป่ายางนาครับ ของชาวบ้านเขาครับของชาวบ้านเขา นี่ป่ายางล้อมรอบนะเป็นป่ายาง ป่ายางล้อมรอบนะ ที่บ้านไม่ได้ปลูกครับไม่มีเวลาปลูกเลยไม่มีเวลาปลูก ธรรมชาติ ดูนี่หน่อยครับเป็นสระ มีปลาหรือเปล่าไม่รู้ สระเก่า ธรรมชาติ ต้นใหญ่หมดแล้วครับดูดิครับ ถ้าขายได้ก็น่าได้หลายตังค์ครับ ต้นใหญ่ นี่เป็นสระเล็กๆ มีน้ำนิดหนึ่งครับมีน้ำนิดหนึ่ง มีปลาเปล่าไม่รู้ แห้งหมดแล้วครับ น้ำแห้งหมดแล้ว นี่ป่า ยางป่ายางครับของชาวบ้านเขา ต้นสวยครับงามเลย ยาง สวย ฝนไม่ตก น้ำแห้งหมดแล้ว ฝนไม่ตกเลยครับ น้ำจะแห้งหมดแล้ว ปลาน่าจะปลาเล็ก ครับ มีดิ้นนิดนึง นี่พ่อทำไว้ครับพ่อทำไว้ อันนี้พ่อก็ไม่อยู่แล้วครับ แกก็ไปสบายแล้ว ให้ลูกให้หลานดูนะครับดูต้นยางต้นยางใหญ่ครับ ครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ